สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งคือช่างแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยนะครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตยีน Levi นะครับ Levi ลูกค้าจาก กรุงเทพมหานครครับลูกค้าขับรถมาทำงานที่สุราษฎร์ธานีเก็บเสื้อตัวนี้ไว้สองเดือนแล้วไปเจอร้านช่างหนึ่งนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ศึกษางานอยู่พักหนึ่งแล้วก็เก็บเสื้อพอมีโอกาสลงมาสุราษฎร์ธานีก็ลงมา เอาเสื้อตัวนี้มาแก้ด้วยช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเลยครับก็มาถึงก็มาตัวเป็นๆนะลูกค้าก็ใส่ให้ช่างหนึ่งดูช่างหนึ่งก็ทำการวัดดูประมาณแล้วก็มีการยกไหล่ขึ้นประมาณนิ้วครึ่งอ่ะไล่แขนไล่ทรงไล่ลำตัวใหม่หมดแล้วก็ ทำตามสไตล์งานของช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งก็ทำการลื้ออย่างที่เห็นลื้อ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 งานลื้อก็ใช้เวลานิดนึงครับก็ใช้วิดีโอ speed เนาะมันจะได้ดูเร็วๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือการตัดต่อเนาะเออเสร็จแล้วก็ลื้อออกมาก็เป็นแบบนี้เนี่ยแขนก็แยกออกมาตัวก็แยกออกมาเสร็จก็ช่างหนึ่งทำการคำนวณจาก ไซส์ลูกค้าที่ใส่ให้ช่างหนึ่งดูนะครับช่างหนึ่งก็นี่ประมาณนี้ ข้อมูลช่างก็จะเก็บงานเนาะแล้วก็เดินตะเข็บใหม่ให้หมด ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็จะประกอบเข้าเนาะนี่แยกแขนออกมาแล้วเป็นส่วนๆเนาะ เสร็จก็เดินตะเข็บให้แจ่มๆนะครับสเต็ปตะเข็บนี่คือเกเอ ตะเข็บเสื้อยีนไม่ใช่กางเกงพูดผิดลิ้นพันกันแล้วก็เดินตะเข็บให้แจ่มๆเนาะคมๆเข้มๆนะครับก็เวลาลูกค้าไปสวมใส่แล้วก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนั่นคืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับนี่นะครับก็ไล่ทรงให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ล้มตะเข็บให้คู่ให้ทั้งหมดเลยนะตามสไตล์นะลูกค้าอุตส่าห์ขับรถมาจากกรุงเทพแล้วก็แวะมาตั้งใจมาทำร้านช่างหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บงานอย่างที่เห็นนะครับเดินตะเข็บอย่างที่เห็นสนใจลูกค้าก็สามารถทักทายช่างหนึ่งเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรช่างหนึ่งนี่แอดไลน์ได้คุยงานกันก่อนได้ครับสนทนากันก่อนได้ครับว่าต้องการทำอะไรแก้อะไรเสื้อหรือกางเกงยีนหรือว่าอะไรก็สอบถามได้ครับช่างหนึ่งก็ทำงานอย่างที่เห็นนะครับเห็นกันแบบจะจะเลยว่าทำงานแบบนี้นะครับตะเข็บออกมาเป็นแบบนี้นี่คือสไตล์งานของช่างหนึ่งไงนะลูกค้าก็เลยตัดสินใจมาทำอย่างที่เห็นนะครับ แจ่มไหมตะเข็บแจ่มไหม แจ่มนี่นะพอผสมใส่แล้วหล่อขึ้นอีกเป็นกองเลยครับนะครับขอบคุณมากที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการเนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยนี่ดูตะเข็บก่อนเฮ้ยแจ่มเห็นไหมแจ่มประสบการณ์ครับทำบ่อยๆงานยากอย่ากลัวครับถ้าเกิดใครต้องการเข้ามาในอาชีพแบบนี้นะครับงานยากอย่ากลัวนะครับคิดคำนวณให้ดีนะครับจัดไป นะครับ ขอบคุณมากลูกค้าจากกรุงเทพมหานครครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับลูกค้าได้ลองสวมใส่แล้วลูกค้าก็สังเกตว่าดูไม่รู้เลยว่าทำส่วนไหนลูกค้าบอกคุณอย่างนั้นลูกค้าอุทานออกมาลักษณะนั้นมาได้โยกหางตัวเองนั่นลูกค้าพูดเองขอบคุณมากครับกันใหม่ครับสวัสดีครับ